สวัสดีครับ เรามาดูกันว่าวันนี้คุณจ๋าหอบอะไรจากสวนมาบ้าง หอบมาเป็นคันรถเลยนะจ๊ะ เดี๋ยวขึ้นเบอร์คุณจ๋าให้ก่อนนะคะ จ๋าจ๋าจ๋าโอเคอ่ะพี่ป้อมขึ้นเบอร์ให้แล้ว โอเคครับมาชมต้นไม้บ้านนี้กันจากโซนนู้นกันเลยก็ได้ครับ นี่ค่ะ
ก็ เริ่มจาก นี่นะครับหูช้างนางเหลือง
จ๋าต้องพูดดังๆนะพี่ป้อมไม่มีไมค์วันนี้พี่ป้อมลืม
ครับ
sorry อ่ะโอเค
เริ่มต้นจากอันนี้จะเป็นหูช้างนางเหลืองครับ
ครับ
ช้างนางเหลืองถ้าไซส์เนี่ยจริงๆมีหลายไซส์ จะมีราคาตั้งแต่120 บาทไปจนถึง900 บาท900 บาทก็จะเป็นไซส์ถือว่าไซส์กระถาง
ไซส์ใหญ่เลย
15 นิ้วครับถ้าตัวนี้ถ้าค่าส่งก็อยู่ที่200 บาท
โอเคนะคะก็จะมีเริ่มที่ราคาเท่าไหร่ดีตัวที่เป็นช้างเหลืองอ่ะ
ก็จะเป็นไซส์ ถ้าตัวนี้180 บาทครับ
ราคาหลักร้อยช้างเหลืองเริ่มแบบราคาหลักร้อยนะคะนี่นะคะ3กระถางนี้ราคากระถางละ180 บาท
ครับ 180 บาทครับตัวนี้ก็180ครับเพราะว่าลาย
180
ครับตัวนี้ลายเขาจะน้อยหน่อยแต่ว่าเป็นไม้หน่อนะ
คือด่างช้างด่างเหลืองอะไรมันจะยังไม่ออกตอนแรกๆเนาะจ๋าเนาะ
ใช่ครับพี่แต่
ก็มันต้องเลี้ยงให้โตหน่อยนึงอ่ะ
ใช่เพราะยิ่งโตลายเขาจะยิ่งจัด
ใช่ใช่ใช่นะคะ
ยิ่งถ้าแบบเนี้ยคือว่าโตขึ้นนี่ลายแบบ
จัดแน่นอน
จัดแน่นอนครับ
180 บาทนะคะนี่ค่ะ
ใช่ครับแต่ถ้าแบบอยู่เนี่ยลายประมาณนี้กับ
ค่ะ
ประมาณเนี้ยโตขึ้นเนี่ยคือลายยังไงลายก็สวยครับ จะไม่หลุดแน่นอน
โอเคนะคะแล้วก็อันนี้ก็คือ380เนาะ
ใช่พี่ถ้าไซส์นี้380 บาท
ครับผมอ่ะ
แล้วก็จะอันนี้จะเป็นบอนกระดาษครับ บอนกระดาษด่าง
250
250 บาท เป็นไม้หน่อตัวนี้มีไข่แล้วอายุที่แยกออกจากต้นแม่เขาตัวนี้ประมาณ3
250 ครับ
เดือน ครับแต่ว่าที่อยู่กับต้นแม่เขาอีกตอนนี้จริงๆอ่ะตัวเนี้ยเขามีไข่แล้วแน่นอน
มีแล้วแน่ไซส์เนี้ยมีแน่นอน
ใช่ มีแน่นอนแล้วก็ไข่แบบค่อนข้างจะใหญ่
บอกเลย 250นะคะไซส์เบิ่มๆเลยนี่ ลายดีนะป้อมบอกเลยเพราะว่าถ้าอย่าให้มันด่างเยอะเลยอย่างเงี้ยแหละโต
ครับ ถ้า
แน่นอน
ด่างเยอะการโตเขามาโตน้อย แต่ถ้าด่างแบบว่าประมาณนี้กำลังสวย
โอเคครับ ครับผมมาตรงนี้เลยครับ
แล้วอันนี้จะเป็น อะมีเดียมมือเสือครับคือถ้าตอนที่กลายร่างนี่เป็นนี้
นี่อันนี้ตัวนี้ไกลล่างอันนี้
ใช่ตัวนี้กลายร่าง
นี่นะคะ
ครับตัวนี้จะอยู่ที่650 บาท อันนี้ 650ครับ
650นะคะอดใจรอนิดนึงกล้วยไม้อยู่นู่นกล้วยไม้อยู่นู่นเดี๋ยวไปเจาะให้ทุกคนกล้วยไม้อยู่ข้างบนนะคะเดี๋ยวดูข้างล่างก่อนเนาะเขาบอกว่าเจาะกล้วยไม้ให้หน่อย
ถ้า
มีเดียมอยู่
ครับอะมีเดียมตัวนี้ก็250ครับ
โอเค
ตัวนี้ก็250เหมือนกัน
นะคะ 250
จะเป็นไม้ยอดเหมือนกันตัวนี้กำลังเริ่มที่จะมีรูแล้วกำลังเริ่มจะฉีก
ครับ ครับ ตัวนี้ค่ะ
แล้วก็พวกนี้จะเป็น EP ครับ
ครับ
EP จะมีตั้งแต่50 บาทแล้วตัวนี้80 บาท ครับ
80
80ถ้าโตเต็มฟอร์มเขาจะเป็นอย่างตัวนู้น
อ่ะฉีกแล้วนะคะนู่นนะคะฟอร์มนู้น
ถ้า ตัวนี้อยู่ที่700 บาท
โอเคนะคะเป็นฟอร์มใหญ่
ค่าส่ง 150 บาท
โอเคครับอ่ะ ไปเลย
แล้วก็จะมีอันนี้จะเป็นตระกูลอะโลคาเซียครับตัวนี้
ครับ
แบนซิโฟเลียครับใบเขาจะฉีกตัวนี้จะเป็นม้าลาย
อืม อืม ม้าลายม้าลายเท่าไหร่เอ่ย
ต้นละ80 บาทครับแบนซิโฟเลียก็ 80
80 บาทหมดเลยใช่ไหมคะเนี่ยอันนี้ก็80เหมือนกันนะคะอันนี้ก็80ม้าลายก็80นะคะ
ใช่ครับ ใช่
เหมือนฝน <laughs> ตกใจอ่ะไม่ใช่นะไม่ใช่นะไม่มีไม่มีอ่ะโอเคครับ
ไม่ ยังไม่มียังไม่มา ตัวนี้เป็น กุหลาบหินด่างครับ
กุหลาบหินด่างเท่าไหร่เอ่ย80 นะโซนนี้ 80 บาทนะคะ
80บาทเหมือนกันครับ ใช่ครับ
มี ลิ้นมังกรด้วยนะคะก็80
ครับ
บาทเช่นกันนะคะ
ใช่ครับแล้วก็ตัวนี้ลิ้นมังกรด่าง
ลิ้นมังกรด่างอุ้ยด่างไปไหมลูก
ครับลิ้นมังกรด่าง
<laughs> ด่างจนจะเปลือก
ตัวนี้ด่างเยอะเลยตัวนี้
โอ้
ถ้าตัวนี้60 บาท มันก็จะมี
อ่า
ที่ส่วนจะมีลิ้นมังกรเขียวแล้วก็ขอบทองอย่างพวกนั้นอ่ะกระถางละ50
ครับ
บาท
อื
พวกนี้จะอันนี้จะแพงขึ้นมาหน่อย
ม ลูกค้าเรียกร้องขอกล้วยไม้ก่อนก็โอเคครับไปกล้วยไม้ก่อนจ้ะ
ได้ครับได้
<laughs> ส่งข้อความแล้วอ่ะโอเค
ถ้าก ล้วยไม้ก็จะมีตัวนี้เป็นกล้วยไม้สกุลช้างครับ
ครับ
ก็จะมีช้างเผือกครับช้างพลายช้างแดงที่เอามานะครับ
อืม
คือถ้าตัวนี้จะเป็นช้างเผือก
ครับ
ผมจะสังเกตจากคอจะมีรหัสอยู่แต่ว่าผมจะสังเกตจากคอจะมีเผือกแล้วก็จะมีพายตัวนี้พายครับ
อ๋อ
ตัวนี้พายตัวนี้แดง ครับ
อ๋อเขามีวิธีดูของเขาอ่ะ
คือ ใช่ครับถ้าจะสังเกตจากคอตัวนี้จะเป็นพายจากแบบ
คอ
คือจากประสบการณ์การเลี้ยง
ครับ
ล้วนๆเลยครับ
อ่าฮะ
คือพวกเนี้ย เขาแทงช่อดอกแล้วทุกต้นครับที่เอามา
ครับ
คือจะเห็นตุ่มดอกเนี้ย ตุ่มดอกคืออีกประมาณ2
อ๋อ
สัปดาห์จะเห็นชัดกว่านี้เนี่ยพี่กำลังขึ้นตุ่มดอก
อืม
แล้ว เขาจะบานเนี่ยช่วงประมาณเดือนธันวาจะบาน
อ่า
จะสุดตรงประมาณเดือนกุมภาเขาจะบานอยู่ประมาณสัก2 ถึง 3 เดือน ในการบานของเขาต่อหนึ่งครั้ง
อ๋อ อ๋อครับ
แต่ว่าเขาจะบานเขาจะออกดอกแค่ปีละครั้ง
อ๋ออันนี้คือปีละครั้ง
ใช่ครับปีละครั้งแต่ว่าการบานของเขาจะบาน3 เดือนมันก็จะเหมือนกับกล้วยไม้สกุลอื่นที่ออกตลอดปีแต่ว่าจะบานครั้งละประมาณ1
ครับ อืม
เดือน
อืม
1 ปีก็จะออกได้ประมาณ3 ครั้งก็จะเท่าๆกัน
อืม โอเค
ในการได้ดู
อันนี้ราคาเท่าไหร่คะ
ราคาต้นละ80 บาทครับ
80 บาทนะคะโอเค
ครับผม จะมีช้างเผือกช้างพายช้างแดง
นะคะ อ่า
บลูชมพู
อ่า
มีทุกสีครับถ้าแบบว่า
นี่คือเนี่ยอันนี้คือดอกตัวอย่างเขาเนาะ
ใช่ครับตัวอันนี้ตัวอย่างดอก
โอเคโอเคกล้วยไม้ก่อนนะเดี๋ยวกล้วยด่างรอก่อน <laughs> เอากล้วยไม้ก่อน
แล้วก็จะมีอันนี้จะเป็นกล้วยไม้ป่ามาที่ต้นนี้ก่อน
นะ อันนี้กล้วยไม้ป่าค่ะ
อันนี้จะเป็นเอื้องเทียนเขียวออกดอกตลอดปีครับ
เอื้องเทียนเขียวออกดอกตลอดป
ครับดีอกจะมีกลิ่นหอมมันอ่อน
นี่นะคะดอกเขานะคะ
แต่ว่าสี ครับจะมีเอื้องเทียนเขียวเอื้องเทียนขาวแต่วันนี้เอามาแค่เอื้องเทียนเขียว
ราคาเท่าไหร่คะอันนี้
ต้นนี้80 บาทเหมือนกันครับ
80 บาทเหมือนกันนะคะ
ครับ คือถ้าจริงๆจะขายอยู่ที่100 ถึง 150แต่คือแบบว่าอันนี้จำง่ายๆเลยว่ากล้วยไม้วันนี้ขาย80
อืม
บาท
80 บาทหมดเลยนะคะโอ้โห
ใช่ครับ แล้วก็
อันนี้
อันนี้ชื่อว่าเอื้องสายเสิร์ชครับตัวอย่างดอกจะเป็นอย่างนี้
นี่ตัวอย่างดอกเขานะคะ
ใช่ครับอันนี้ตัวอย่างดอก
นี่นะคะ
แล้วคือมันจะมีถ้าจะมีอย่างสองที่ว่าแทงขึ้นมาตัวนี้จะเป็นหน่อ
อืม
ถ้าดอกเขาจะเป็นลายเหมือนลายเกลียวน็อต
อืมมีวิธีการดูด้วยโอ
ตัวเนี้ยจะเป็น ใช่ครับ ตั้ วเนี้ยจะเป็นดอกครับ อันนี้จะเป็นหน่อ
อ๋อ
อย่างเงี้ยครับ แล้วดอกเขาจะหอม
80 บาท ค่ะ
ดอกหอมแล้วช่อยาว
อ่าฮะ
จะบานอยู่ประมาณ3-4 สัปดาห์
อ๋อปีละครั้ง เหรอ
ตัวนี้ออกปีหนึ่งประมาณ2
อ๋อ
ครั้ง
สองครั้ง
อย่างมากสุดคือ2 ครั้งจะออกช่วงปลายปีกับช่วง
อืม
ประมาณเดือนพฤษภา
อืม
เมษาพฤษภา
80บาท
กับช่วงปลายปี
โอ้โห
1 ปี2 ครั้งครับ
โอเคครับไม้แขวนเนาะ
ครับ แล้วก็จะมีตัวนี้จะเป็น
นะ
ชื่อว่าบางกอกซันเซ็ตครับ จะเป็นลูกผสมระหว่างเหลืองโคราชนะครับ
นะบางกอก
เข้ากับเขาแกะ
อืม
มันจะเป็นลูกผสมครับ ส่วนใหญ่
ลายเดี๋ยวก่อนนะลายเสือแม่พิมพ์ใหม่แม่พิมพ์ใหม่80 บาทหมดเลยวันนี้กล้วยไม้แม่เอากระถางไหนแบบโทรหาคุณจ๋าเลยแม่ <laughs> แม่แมวแม่แมว อันนี้ค่ะเอาต่อเลยคุณจ๋า
ตัวนี้เป็นบางกอกซันเซ็ตครับจะเป็น
บางกอกซันเซ็ต
ใช่ครับ จะเป็นลูกผสมครับ
อ่า ลูกผสม
ลูกผสมของเหลืองโคราชกับเขาแกะ
เหลืองโคราชกับเขาแก่
ตัวนี้ออกดอกตลอดปีครับ แล้วออกดอกง่าย
ครับ ครับ
ออกดอกบ่อย แต่ว่า ต้นเขาจะไม่ใหญ่เหมือนพวกกล้วยไม้สกุลอื่นเขาอันนี้คือืต้นที่ใหญ่ที่สุด
อ ม อืม
ถ้าต้นที่เห็นเนี่ยตอนนี้อายุต้นตั้งแต่ที่ออกจากขวดเนี่ย อันนี้6 ปีครับ อันนี้6 ปีนะครับ
รอ
ถ้า6 ปีของแวนด้าเนี่ยต้นจะโตมากเลย
อืม
แล้วก็
กระถางละ 80มันมีดอกด้วยคุณอ่ะโห
ครับ 80 แล้ว
80 บาทอืม
ครับ แล้วก็มาที่อันนี้จะเป็นสกุลแคทริยา
อืมแคทริยา
ครับ มันจะแคทริยาจริงๆจะมี
80 บาท
ลูกผสมแต่ละตัวจะมีชื่อแบบชื่อเยอะมากของแคทริยา
อ่า
เพราะว่า
ใช่ใช่ใช่
สีแล้วก็ปากขอบทุกอย่าง
มีชื่อหมด
มัน มีชื่อหมดเลยครับ
อ่าจ๋าจำได้
คือถ้าเห็นดอกจะจำได้ครับ <laughs> เห็นดอกเพราะว่า
<laughs> เออ
อยู่กับตัวเนี้ยมา นานนานก็แบบว่านานมาก
เออเออ
คือเริ่มต้นในการทำต้นไม้นี่ก็มาจากกล้วยไม้ก่อน
ก็กล้วยอ๋อเริ่มต้นที่กล้วยไม้
ใช่เริ่มต้นที่กล้วยไม้ครับ
อ
<laughs> ก็เลยืสามารถจะบอกได้
ม
แล้วก็
สวยจริงๆอ่ะอืมกล้วยไม้อ่ะ
ถ้าตัวนี้ก็จะเป็น
อืม
แวนด้าครับ
เวนด้า
แวนด้าก็80
80 บาทนะจ๊ะ
แวนด้าจะมีทุกสีครับ
อืม
มีสีเหลืองสี ชมพู สีแดง
อืม
สีม่วง จะมีแบบว่าเป็นลายจุดลายกะลายแบบลายเยอะมาก
แต่ อืม
คือแต่ว่าการออกดอกของเขาจะออกไม่พร้อมกัน ออกดอกตลอดปี
อืม ออกดอกตลอดปี
ครับบานนานที่สุดก็คืออยู่ 4-5 สัปดาห์
แวนด้า อืม
ระยะการออกดอกของแวนด้าสายพันธุ์นี้นะครับ
ครับ
แวนด้ามันจะมีอยู่2สายพันธุ์สายพันธุ์ดั้งเดิม ก็คือสีแดงเนี่ยออกประมาณ
อืม
4-6 เดือน
อืม
แต่ตัวเนี้ย 3-4 เดือนไม่เกิน4 เดือนออก แล้วเลี้ยงยังไงก็ออกดอกครับ
อืม
หลังจากที่แบบว่าถ้าดอกไม่สวยแล้วหักดอกเนี่ย
อืม อืม
นับไปเลยไม่เกิน4 เดือน ออกดอกแน่นอน
คุณจ๋ามีช่อง YouTube ยังคะ คุณจ๋าต้องให้ความรู้เรื่องกล้วยไม้นะคะ เรื่องกล้วยไม้แล้วนะคะ เราบอกเลยว่าเขา inner เขามามากถ้าพูดถึงกล้วยไม้นะคะ
จริง จริง ครับ จริงๆจริงๆผมจะมีช่อง YouTube ชื่อว่าสวนบุญประจวบ
อืม
คือผมจะแนะนำวิธีการเลี้ยงกล้วยไม้ซะส่วนใหญ่
อ๋อ
อย่างแบบว่ากล้วยไม้ช้างสมมติว่าเป็นโรคอะไรผมบางทีเขาแบบมาคอมเมนต์ถามก็จะทำ
อ๋อ
ให้ดูว่าแบบว่า
คุณทำแล้วนี่ใช่ไหมตกลงมีช่อง
ใช่ใช่ครับ
YouTube แล้ว ชื่อช่อง
ใช่ครับ สวนบุญประจวบครับ
สวนบุญประจวบนะคะ
ครับผม
search ใน YouTube ได้เลย
ครับ
นะคะ
ก็จะมีแนะนำวิธีการขยายพันธุ์วิธีการเลี้ยง
อ
มีโรคือะไรรักษายังไงใช้ยาตัวไหนอะไรประมาณนี้ครับ
ม เยี่ยม เยี่ยมเลยนะคะ
แต่ต้องบอกก่อนนะครับว่า ผมอยู่โคราชแบบว่าภูมิอากาศของแต่ละที่อ่ะมันจะมีโรคที่แตกต่างกัน
ไม่เหมือนกัน อ
คือแบืบว่าบางทีใช้ยาตัวนี้ไม่หายอย่างเป็นเชื้อราจะต้องมันก็จะมียาเชื้อรามา3-4ชนิดมันจะอยู่ที่ว่าอุณหภูมิที่เลี้ยงกับอุณหภูมิที่มันแตกต่างกันใช้ยาก็จะแตกต่างกัน
ม อ๋อ
คือแบบว่าถ้าก็
อยู่ที่สภาพอากาศเป็นหลัก
มี ใช่อยู่ที่สภาพอากาศด้วยแล้วก็การติดดอกอะไรเงี้ยก็จะอยู่ที่สภาพอากาศแล้วการใช้ปุ๋ย
อืม
ใช้ยาเนี่ย
เกี่ยวไหม
เกี่ยวครับอัตราส่วนมันก็จะแตกต่างกันครับอากาศร้อนมากร้อนน้อยฝนมากฝนน้อยก็
สภาพ อ๋อ อืม เออ
มันจะมีวิธีการแบบให้ปุ๋ยถ้าแบบว่า คือก็ โทรถามโดยตรงเลยก็ได้
นะจริงๆก็ไปกด Subscribe ไว้สำหรับสายกล้วยไม้นะคะ
ครับ
ยายแมวบอกว่าโคราชเหมาะกับแคททาลียา
ก็ ครับ
ใช่ไหม
คือแคทยาก็ได้แต่จริงๆขึ้นชื่อเรียโคราชก็คือเหลืองโคราช
อ่า
ถ้ากล้วยไม้ก็คือเหลืองโคราชถ้าที่อื่นเลี้ยงไม่ออกดอก
ค่ะ
ถ้ามาเลี้ยงที่โคราชออกดอก
ค่ะ โอเค
<laughs> มาถึงชื่อว่าเหลืองโคราช
นะคะ มาต่อกันที่อะไรต่อดีน้องจ๋า
ครับ อ่ะ ครับก็จะ
มาเป็นไม้ ด้านล่างกันนะคะ
ครับก็จะมีตัวนี้จะเป็น อันนี้สตรอเบอรี่ไอซ์ครับแต่ว่าตัวนี้มันจะมีไอซ์ที่เป็นกาแล็กซี่กับตัวนี้ไม่กาแล็กซี่
ค่ะ คุณอ่านคอมเมนต์ลูกค้าคุณอ่านคอมเมนต์ FC ดิ เลิกเลิกพอไม่ดูแล้ว ยิ่งดูยิ่งอยากได้ <laughs> โดนป้ายยา
อันนี้สตรอเบอรี่ไอซ์ครับ
อ่า
อันนี้ก็ราคาอยู่ที่180 บาท
180 นะจ๊ะ 180
ครับ แต่ถ้าเป็นสตรอเบอรี่ไอซ์กาแล็กซี่แต่ผมไม่ได้เอามาถ้าตัวนั้นจะอยู่ที่280 คือใบเขาจะแดงกว่านี้
อืม อืม ค่ะ
ครับตัวนี้จะแดงน้อยจริงๆก็เป็นกาแล็กซี่แต่ว่าตัวนี้จะแดงน้อย
อันนี้ ไม่เยอะ ลายไม่เยอะนะคะ
ลายไม่เยอะตัวนี้จะอยู่ที่180ครับ
ค่ะ แล้วก็
แล้วก็จะมี
เบอร์มาร์ค
เบอร์เป็นมาร์คครับอันนี้
เบอร์มาร์คนะคะ
130 บาท
130 บาทนะคะ
อันนี้ลายก็
ก็ไปตัดไล่ข้อเอา
ใช่ครับมัน
คนตัดเป็นน่ะทำเป็นน่ะ
ครับ
ได้อยู่มันจะลายทั้งอันเลยแหละ
เบอร์ ใช่เบอร์มาร์คจริงๆมันจะต้องแบบว่าต้องตัดไล่ข้อมันครับบางทีบางยอดขึ้นมามันจะเขียวบ้าง
เนาะ อืม อืมพี่ชานขึ้นมาเลย
มัน
ขึ้นมา เขาอยู่ใต้ไง เขาอยู่ใต้ พี่ชานอยู่ใต้ ขึ้นมาโคราชนะ <laughs> อันนี้เลย
ครับ
สวยจัง ฟอร์มใหญ่เชียร์
ถ้า อันนี้ Pink
พิงดากอนนะคะ
Dragon ครับ คือถ้าต้นนี้ก็อยู่ที่250 บาทแต่จะมีลูกก็อยู่ที่70
โอ้
บาท
ราคาดีอ่ะ
ลูกก็คือไซ ส์ก็จะ ครึ่งหนึ่งของตัวเนี้ย
อืม ต้นนี้ 200 Pink Dragon นะคะใครยังไม่มีนะคะ
ครับ
นี่เลยนะ
แล้วก็จะมีกุ้งอันนี้เป็นกุ้
อุ้ย sorry กุ้
งเขียวครับ
งเขียวเอากุ้งเขียวก่อน
กุ้งเขียวแล้วก็กุ้งขนมันจะคล้ายๆกันแต่ว่า
ครับ กุ้งเขียวกับกุ้งขน
ใบ
กุ้งขน80 บาทนะคะก็จะมีแบบก้านก็จะมีขนเนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วก็กุ้งเขียว
แต่ว่า กุ้งเขียวเท่ากันครับจริงๆก็
80 บาทเท่ากัน
ใช่ครับ
สายฟิโลนะคะ
ก็จะมี 80 บาท100 บาท120บาทจะแล้วแต่ขนาดครับ
โอเคครับ โอเคแล้วก็จะเป็น
ก็จะมี อันนี้ White Princess ครับ
White Princess นะคะ
White Princess ไซส์นี้อยู่ที่350 บาทครับ
350 นะคะ
ครับ แล้วก็จะมี pink ตัวนี้ Pink Princess
Pink Princess
ครับ Pink Princess ตัวนี้100 บาท
100 บาทนะคะ
ถ้า White Princess ไซส์ขนาดนี้ก็100 บาทเช่นเดียวกันครับมันจะมีแบบว่ามีจริงมีหลายไซส์ครับ
โอเค ค่ะ
แล้วก็ตัวนี้เป็นไม้โบราณที่แบบ
อัน
ในหลายๆคนที่ในยุคเก่าๆที่ ยุคมันจะมาพร้อมยุคกับโป๊ยเซียนตั้งแต่ที่ผมเป็นเด็กอันนี้เป็น วานิลาครับ
วานิลา
ใช่มันจะเป็นลักษณะคล้ายๆจะเป็น ไม้เลื้อยแต่ไม่ใช่ไม้เลื้อยจะเป็นไม้ตั้งครับ
เหรอ เหรอ
จะเป็น
วานิลาชื่อวานิลา
ใช่ใช่ครับผมมันจะเป็นอยู่ในตระกูลไม้ด่างที่ยุคเก่า
มันใช่ต้นวานิลาที่เราเอามาทำอะไรไหมไม่ใช่ไม่ใช่ไม่อ๋อ
ๆไม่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 ใช่ครับ
อ๋อชื่อต้นวานิลาโอเค
ใช่ครับ มันจะเป็นลักษณะต้นคล้ายๆกับ หัวใจแนบ แต่หัวใจแนบมันจะเป็นตระกูลพลูที่มันจะเลื้อย
อ่า เลื้อยเลื้อยไม้เกาะไม้เถาเลื้อยเออ
ใช่ครับ ครับตัวนี้เป็นไม้เกาะแต่ไม่ได้เป็นไม้เถาเลื้อย
หรอแต่เกาะ
ครับ ใช่ครับเป็นไม้ต้อง
อ๋อไม่เลื้อยแต่ขอเกาะ
ใช่ครับ
เออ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 อันนี้
มัน
อ่ะ
ตัวนี้
วันชื่อวานิลานะคะกระถางละ80
ใช่
บาทนะคะ
วานิลา
โอเค ฝั่งนี้บอนกระดาษด่างอีกต้นหนึ่ง
ครับ ครับ อันนี้ก็250 บาทเหมือนกันครับ
250เหมือนกันนะคะแล้วก็บอนสีก็จะเป็นแบบรวมๆ80 บาท
บอนสีก็ รวมๆ 80 บาทครับ
นี่นะคะ
บอนสีตอนนี้ก็คือจริงๆก็บอนสีก็มีเยอะครับที่สวนมี
ที่สวนเยอะที่สวนเยอะเรานัดกันอยู่เดี๋ยวดูวันอีกทีหนึ่งเพราะว่าน้องให้ไปที่สวนเพราะว่าไม้เยอะมากนะคะเดี๋ยวจะพาไปชมที่สวนน้องด้วยวันหลังเนาะ
เยอะ ครับแต่ว่าเอา ครับ
ฝั่งนี้
แล้วก็จะมีพวกนี้ก็จะเป็นพวกไม้มงคลก็จะ
ไม้มงคลราคาเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้35 บาท3ต้นร้อยครับ
35 บาท 3 ต้นร้อยนะคะ
ใช่ครับ ก็จะมีอันนี้ภูงาช้างครับแล้วก็มีออมทอง
ออมทอง
ออมทรัพย์
ออมทรัพย์
ออมนาคบางคนจะสงสัยว่าออมทรัพย์กับออมนาคจะแตกต่างกันตรงที่ขนาดใบ
ออมนาค อืม
แล้วก็เนี่ย ถ้าดูตัวเนี้ยคือบางคนแบบบางทีสับสน
ใช่ เนาะ อืม
อันนี้ก็
นี่
35 บาท3ต้นร้อย
35 บาท3 ต้นร้อยนะคะ ฝั่งเป็นไม้มงคลไม้จิ๋วนะคะ มีมิ้วมีเงินไหลมาชมพูนะคะ เงินไหลมาด่างชมพูก็มีไหลขาวเนาะ
ครับ แล้วก็
ภูฉลูนี่นะคะ
ภูฉลุ 25ครับ 25
25 บาทนะคะ แล้วก็จะมีอีพิ ตัวแชงกิล่าด้วยนะคะแชงกิล่านะคะ
ครับอันนี้แชงกีล่าถ้าบ้านเราจะเรีย กว่าห่อเงินห่อทอง
ห่อเงินห่อทองนะคะตัวนี้ฝั่งนี้ก็จะเป็น35 บาท3ต้นร้อยนะคะฝั่งนี้ค่ะเชิญค่ะ
ครับ แล้วก็จะมีพวกนี้จะเป็น
แก้ว
แก้วสารพัดนึก
ต่างๆ
ครับอันนี้ตัวผู้ตัวเมียจริงๆคือเราก็จะแยกกันประมาณนี้
ค่ะ ตัวผู้ใบใหญ่ตัวเมียใบเล็กนะคะกระถางละ
ถ้า ใช่ครับ ตัวเมีย80ครับ
80 บาทนะคะ
ตัวผู้100ครับแล้วก็จะมีแก้วสารพัดนึกโบราณ
100 นะคะ สารพัดนึกโบราณเท่าไหร่ครับผม
ตัวนี้80 บาทครับเหมือนกัน
80 บาทนะคะนี่นะคะแก้วสารพัดนึกโบราณฟิโลดาบเงินนะคะกระถาง5 นิ้ว
ใช่ครับกิโลดาบเงิน 80 บาท
80 บาทเช่นกันนะคะนี่นะคะ นี่นะคะฟิโลดาบเงินนะ
คือฟอร์มแบบว่า
สวยนะสวยสวยนะคะ
ไซส์ ประมาณนี้ใบจะเป็นสีเงินครับสวย
สีเงินเงินเลยค่ะ80 บาทเท่านั้นนะคะหน้าวัว
หน้าวัวก็50 บาทครับ
50 บาทนะคะ
จะมีชมพู มีนะ
มี
ถ้าชมพูพวกนี้จะเป็นหน้าวัวแคะครับ
ครับถ้าเป็นสีขาวใช่ไหม
แล้วก็ ครับตัวนี้เป็นสีครีม
เดี๋ยวให้ดู เดี๋ยวพี่ป้อมเดินเข้าไปให้ นี่
ตัวนี้เป็นสีครีมสีขาวประมาณนี้ครับ
สีครีม ครับราคาเท่ากันไหม
เท่ากันครับ
50 บาท
ใช่ครับแล้วก็
โอ้อันนี้กระถางใหญ่เลย
อันนี้เป็นหน้าวัวที่เป็นต้นใหญ่ครับอันนี้หน้าวัวดอกจะใหญ่กว่าอันนี้เป็นสีชมพู
อ๋อ
เท่ากันครับแล้วก็จะมี หน้าวัวแตงโมน่าจะหมดไปแล้ว
น่าจะหมดไปแล้วนะ
ใช่ ถ้าแตงโมมันจะเป็นสีแดง
อ๋อ
ลายๆครับลายๆเหมือนกัน
ครับ โอเค
แล้วก็ มา
อ๋อยายแมวบอกว่าวานิลาเป็นกล้วยไม้ชื่อเถางูเขียว
ใช่ใช่ ใช่ครับ
ขอบคุณค่ะยายแมว
จริงจริงๆมันจะมาเป็นวานิลาจะเป็นสายของสายกล้วยไม้ มาเป็นสายกล้วยไม้
ขอบคุณค่ะยายแมวโอ้คอมเมนต์มาให้ความรู้ท่านผู้ชมด้วยนะคะตัวนี้ค่ะฟิโล
ตัวนี้พี่ดูหลายเมฆครับ
ลายเมฆค่ะกระถางละ130 บาทเท่านั้นเองนะคะแล้วก็จะมีพาไลโซนะคะพาไลโซมีหลายหลายกระถางมากๆเลยกระถางละ100 เท่านั้น
130 บาทครับ ครับ ครับ กระถางละ 100ครับ
ต้องจัดลองยกเป็นตัวอย่างให้ดูนิดนึงกระถางละ100ดูสิคะ
เนี่ยประมาณนี้ครับ
100เดียวทุกคน <laughs> 100เดียว
100 บาทคือแบบว่าฟอร์มสวยนะครับไม่ใช่ว่าเล็ก
100 เดียวอ่ะพาไลโซคือแบบหู เนี่ยดูไซส์เทียบกับน้องนะคะน้องถือเนาะ100เดียว
100 บาทครับ
100 บาทค่ะ100 บาทพาไลโซนะคะใครยังไม่มี F เลย นะคะ ราคาดีมากต้องบอกเลยนะคะ
แล้วก็จะมีพวกนี้จะเป็นตระกูล
ฝั่งครับ อาโกเนาะ
ครับ อากูนิมาทั้งหมดเลยตัวนี้เป็นครับ
50 บาทหมดเลย
อัญมณีแดงครับ
ครับ
ตัวนี้จะเป็นช้างแดง
ช้างแดง
นี้จะเป็นรับเงิน
รับเงินรับทองไหมคะ
ครับใช่ครับ แล้วตัวนี้ อะไรนะ Super Red
Super Red นะคะ
ครับ
อันนี้ก็ 50 บาทแล้วก็อันนี้อะไรเอ่ย
ประมาณนี้ ตัวนี้จะเป็นรับทองครับอันนี้รับทองใช่
ครับ รับทองนะคะ นี่นะคะ ก็จะมีไม้แขวนด้วยเนาะจ๋าเนาะด้านหลังก็จะมีอะไรบ้างคะ
ทางละ 50 ใช่ครับ ตัวนี้จะเป็น
ด้านหลังเป็น
อันนี้จะเป็นช่องตระกูลเฟยครับช่องนางคลี่
ชื่ออะไรนะคะ
ช่องนางคลี่ครับจะคล้ายๆกับหางสิง
ช่องนางคลี่ ค่ะ
ครับยมโดยจะคล้ายๆกันตัวนี้จะเป็นช่องนางคลี่
ค่ะ ช่องนางคลี่
ช่องนางคลี่เขาจะ1แตก2 2แตก3
ลองดูนะคะ นี่นะ อันนี้กระถางละเท่าไหร่คะเนี่ยไม้แขวน
130 บาทครับ
130 บาทนะคะ
คือจะเป็นหนึ่งมาแตกเป็น2เนี่ยครับ2แล้วแตก 3ไอ้ที่เห็นอย่างเงี้ยเดี๋ยวเขาจะขึ้นใบแบบนี้นะครับแล้วเขาก็จะ
อ๋อ อ๋อเดี๋ยวเขาก็ขึ้นไปอ๋อนี่ไงนี่ไง
ใช่ครับแล้วเขาจะต่อไปเรื่อยมันจะยาวไปเรื่อย
อ๋อครับผมเป็นไม้แขวนนะคะ นี่นะคะกล้วยไม้เขาขายดีบ้านนี้ดูสินี่เขากำลังเลือกกล้วยไม้กันอยู่กล้วยไม้ขายดีมากนะคะเดี๋ยวเราจะไปเจอน้องจ๋ากันอีกทีที่สวนนะคะเดี๋ยวนัดวันกันอีกทีแล้วเดี๋ยวป้อมแจ้งท่านผู้ชมอีกทีนะคะฝากช่องนิดนึง
ครับ ครับ
ฝากเลยครับ
ก็ ช่อง YouTube ผมส่วนชื่อว่าสวนบุญประจวบนะครับสวนบุญประจวบเลยแล้วก็เพจก็สวนบุญประจวบครับถ้า
ครับ
Facebook ผมก็จ๋าเว้นวรรคสวนบุญประจวบครับ
โอเค โอเคขอบคุณมากครับ
ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับ
นี่ก็คือ บ้านน้องจ๋านะคะ เดี๋ยวเราดู อันนี้ของคุณเหรอ อ๋อฝั่งนี้จ๋า อันนี้ด้วยเหรอ
ใช่ครับพี่
เฮ้ย <laughs> ยังไม่หมดเลยอ่ะ อันนี้บ้านจ๋าก็มีฝั่งนี้ด้วย เดี๋ยวต่อน้อยนึงอ่ะให้จบดิ ของเอามาตั้งเยอะเขายังไม่เห็นโคตรรวย
อันนี้จะเป็นโคตรรวยครับถ้า
ครับ
จริงๆก็จะมีโคตรรวยรวยทรัพย์รวยโชค
อืม
แล้วก็เศรษฐี การทองเศรษฐี การป่อง ที่มีครับแต่ตัวนี้ที่เอามาก็จะเป็นแค่อันนี้รวยโคตรรวย
130 ต้นโคตรรวยโคตรรวย130นะคะกระถาง10
130 บาท
นิ้วปะ
กระถาง
12ดิ
10 นิ้วครับ
10 นิ้วโอ้นะคะ
ครับพวกนี้ส่งได้ครับ
ป้าป๊า บอกก่อนป้าป๊า
นี่ 80
80 บาทนะคะมีฟิโลเบอร์กิน
ครับ
มีฟิโลเบอร์กินมีอะไรอีกเนาะน้องจ๋า
ถ้าตัวนี้จะเป็น
พัดโบกก็ม
คีรับอันนี้จะเป็นโกยเงินโกยทองครับหรือขาไก่ด่าง
50 บาทเนี่ย50 บาท
ใช่
50 บาทพัดโบก
อย่างเบอร์ ตัวเบอร์กินเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นอย่างเงี้ย
อุ๊ย นี่เขานี่ตะบอกเนี่ย
ครับ ครับตัวนี้จะ
ใครจะ F เอาเร็วๆบอกเลยว่ามันหายาก
มันจะมี ครับมันจะมีแบบนี้ครับ
จะให้เท่าไหร่นั้นน่ะราคานั้นน่ะ
อันนี้ 80เหมือนกันครับ
เอาเลย
ครับ
เอานี่ 80 บาทเท่านั้นเอง
อันนี้ ใช่
แล้วมันจะมีแบบตัวที่มันเป็นขึ้นน้ำตาลน่ะหายากนะต้องเลือก
คือ ใช่ครับจะมีขึ้นน้ำตาลแล้วก็อย่างตัวนี้ก็ขึ้นน้ำตาลเพราะว่าส่วนใหญ่อ่ะ
ติดน้ำตาลมาอย่างเงี้ย80 บาท
ครับ ตัว พ่อแม่พันธุ์เขาทั้งหมดอ่ะมันจะป้ายเขียวป้ายน้ำตาลมาทุกตัว
อืม
คือว่าเปอร์เซ็นต์ที่เขาจะ
โอเค
ขึ้นเนี่ยเยอะมากครับ
เออน้องอุย
ที่สวนจะเยอะมาก
ลงอลังการมากเลยลูกพี่
แล้วก็จะมีโชคเก้าชั้นครับ
<laughs> สุดยอด เออ โชคเก้าชั้น90 บาทเป็นแบบ
90 บาท
เขียวใช่ไหม
ครับ อันนี้เป็นไม้เมล็ดครับพ่อด่างแม่พ่อด่าง
อ่าอ่าอ่า
แม่เขียว
อ่าอ่า
แล้วก็แม่ดำ
ไปลุ้นเอา
ครับก็
มาเลือกแล้วก็ลุ้นเอา
เนี่ยแบบว่าบางตัวก็เกือบ
อ่ะ ติดติดเหลือบเหลือบมา
ใช่ครับเกือบแต่ว่าตัวที่แบบว่ามีเหลือบแบบว่าติดด่างบ้างอะไรเงี้ยเขามาสอยไปแล้ว
อ๋อ ที่สวนแสดงว่าเยอะอยู่นะคะ เดี๋ยวไปซูมกินกันกวักพระพงพระพรหมเต็มเลยอ่ะ
ก็ ครับ กวักพระพรหมจะมีตัวนี้เป็นกวักพระพรหมทั่วไปที่เราเห็นครับ
ป่าเออกวักพระพรหมกวักพระพรหม
แล้วก็จะเป็นตัว
กวักพระพรหมป่าก็มี
ใช่ครับ อันนี้ใบมนกวักพระพรหมป่า
อ่ะ อันนี้กวักพระพรหมป่า
ใช่ครับนี่กวักพระพรหมป่า
นะคะแปดเท่าไหร่นะ
ตัวนี้100 บาทครับ
อันนี้ 100แล้วก็อันข้างหน้า60
ใช่ครับ ครับถ้าไซส์นี้อยู่60
นะคะ
บาท
60 บาทนะคะ
ครับ
โอเค นะคะ โอเคเลย แล้วก็มีอะไรอีกอันนั้นกระถางใหญ่เริ่มเลย
อันนี้เป็นเสน่ห์จัน อะไรผม
ไม่แน่ใจใช่ไหมเท่าไหร่ครับ
ไม่ค่อยแน่ใจ ใช่ครับเพราะว่าจริงๆอ่ะตัวนี้มันเป็นเสน่ห์ที่แบบว่า คือเป็นตระกูลมาที่มาจากป่าทั้งนั้นเลย
อืม
คือแบบว่าเอา มาจากทางชุมพร
อืม ราคาเท่าไหร่นะคะ
ก็จะมาเลี้ยงอันนี้140 บาท
140เท่านั้นนะคะ กระถางนี้
คือแบบว่า แน่นแน่นนะครับ
แน่นเวอร์แน่นเวอร์
แน่นมือ
อ่ะ โอเค thank you นะครับ
ครับ ครับผม
ไปไปไปสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ